ไม่จ้ะไม่สนใจจ้ะ
มาแล้วน้องนุ่นออกมา
ต้องเป็นนะจ๊ะ
เรามีแฟนแล้วจ้ะ
แล้ว มีแฟนแล้ว
มีแฟนแล้วพี่ก็ชอบจ้ะ
โอ้ไม่ได้จ้ะ
ต้องเป็น
คือว่าฉันตามหาแฟนฉันอยู่ฉันไปกับใครไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
เดี๋ยวพี่พาไปหาก็ได้จ้ะ
ไม่ชอบเจ้าจ้ะ
เออนี่จะจะจะจ้อกันยานหรือยังทำไมพูดเพราะอะไรขนาดเนี้ย
พอกูเล่นก็ออกมายืน
มันเป็นอย่างนี้ตลอด
ออกมายืนทำไง
ลิเกก็ไม่กล้าเล่น
ลมพัดลมเพโอละเฮโยกมาโยกไป
อ่าเนี่ย ฉากพิเศษ
อะไรเนี่ย
ลมพัดลมเพโอละเฮโยกมาโยกไป นานๆได้เจอที นานๆได้เจอที
คิมินาโตะในค่ำคืนนี้
เอา
เอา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  ขอเสียงดังๆหน่อย
ลมพัดไปเซโซละเฮโยกมาโยกไป ลมพัดไปเซโซละเฮโยกมาโยกไป นานๆได้เจอที นานๆได้เจอที
คิมิโนโตะในค่ำคืนนี้ เอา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  ขอเสียงดังๆหน่อย
ไม่ทำหน้าด้วยเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปก็เลยแผนไม่ค่อยทันนะ
เร็ว ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้ทำไมเพราะอะไรจึงเป็นอย่างนั้น ก็ขอแค่เพียงได้มองฝันถึงเธอทุกวันทุกวันได้หรือเปล่าเพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ก็ขอให้เธอช่วยหยุด
อย่าจ้า
ขอให้เธอช่วยหยุดความน่ารักที เพราะว่าเธอนั้นมาทำให้ใจฉันไหวเธอมาทำให้ใจของฉันมันถึงขั้นรุนแรงอย่างนี้ก็ขอให้เธอช่วยหยุดขอให้เธอช่วย
เอาไม่หยุดแล้วไม่หยุดแล้วเอาแล้วติดพัน <laughs> เออ ติดพัน
ถ้าเธอจะเต้นขนาดนี้ไม่มีใครฟังฉันร้องเลยนะ
ไม่ไม่ชอบอาจารย์ไม่ชอบ
ก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะสวยมาตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหว เพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอก็เพราะว่าเธอนั้นมันคิมิโนโตะ
อย่านะ
อยากเล่นด้วย
สวยมาตั้งแต่ใครมาก่อนทำใจมันหวั่นมันไหวเพราะงี้เลยมีแต่คนมาชอบทำให้ใจฉันพังตลอดอย่าไปทำใครให้หวั่นไหวนะเธอ
ใจแตกจริงๆ นี่
ไปในเมืองกับฉันไปเป็นเมียฉัน
ไม่ไป
อ้าวสไนลิฟ
ไป
โอ้โห
อ๋อ
อะไรเนี่ย
นี่
มานี่เลย
ไม่ไป
อย่าให้ใช้กำลังนะ
ลิฟเข้าหลวงแล้วครับสามคน
อ๋อยังไงวะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับนี่คือท้องพระโรงหลวง ปานันวาสนาและราณีต้องถูกลิฟเข้าสู่ วังหลวง
ขอบคุณมาชมคลิปนี้นะครับ